ชอบย่าเพราะ
อะไรอะลูก
ยายลำบากมากอ่ะ
ยายลำบากมาก
คนทำงานคือตา แล้วตาก็นี้อีก ตายังไม่หายอีก
ตาตายที่ไหน มอนตาย
หมายถึงตานะย่า
ตาย่า
เนตันอ่ะ ลูกกระตายังไม่หายดี
ยังไม่หาย อ๋อ ลูกกระตายังไม่หายดี
ที่โดนนะเนี่ย
ที่โดนเครื่องตัดหญ้าใช่ไหม
มาหิน
มาหิน มาหินนี่คืออะไร
อะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นก้อนขาวๆที่เนตันเห็น
โอ้ ย่าว่ามาทางนี้เถอะ กลับทางนี้เถอะ รถมันติด แม่ไม่รู้ เกิดแม่มารับเนตันทำไงเนี่ย แล้วบอกคุณครูยังไม่เรียนนะพิเศษอ่ะ ก็บอกว่าย่ามารับ 3 โมงครึ่งไม่ใช่เหรอ
ครูแบงค์อยู่ตรงข้างหน้า
อ๋อ
แต่ครูแบงค์มา 4 โมงตรง อันนี้ยัง 35
เหรอ แล้วทำไงนะที่ไม่ยอมเรียนพิเศษวันนี้เพราะอะไร
ไม่รู้สิ ตรงนี้ร้านยายแก้วเนี่ยซื้อของกินได้
ไม่ น้องจะเรียนหรือเปล่า
ไม่
จะเพราะอะไรลูก ไม่อยากเรียนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้อยาก ไม่ใช่ไม่อยากเรียนนะ เพราะเนตันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
ไม่ค่อยดี
สะอิดสะเอียนด้วย
สะอิดสะเอียน เพราะว่าไม่อยากเรียนเลย หรือว่าจะเรียนอยู่
ท้องก็ปวด สะอิดสะเอียนอีก
โอ้ย มันสะอิดสะเอียนเพราะมันขี้เกียจใช่ไหม
มันไม่ใช่ขี้เกียจ มันรู้สึกแปลกๆ
แต่ให้ดื่มน้ำเย็นนะ ไม่ให้ดื่มน้ำหวานนะ ถ้าสะอิดสะเอียน
น้ำหวานเนตันไม่ได้กินด้วยซ้ำ
ย่าอยากตัดผม
แต่เนตันเหลือตังค์ 15
โอ้ เก่งนี่ เก็บได้เท่าไหร่ละ
เนตันจะเก็บไว้ซื้อของขวัญ
2,000 กว่าบาทถึงหรือยัง ถึงยังครับ ถึงยัง
ฮะ
ถึงหรือยัง 2,000 กว่าบาทเนี่ย
2,000 ก็ถึงตั้งนานแล้วนะ
ถึงตั้งนานแล้วเหรอ
ถึงตั้งแต่ ป.2 แล้วเนี่ย
โอ้ แล้วจะถึง 10,000 บาทไหมเนี่ย จบ ป.6 เนี่ย
ถ้าถึงสักแสนหนึ่งอะ
แสนหนึ่งก็ยืมก่อนเถอะ
ถ้าถึง 100 ล้านล่ะ
โอ้โห 100 ล้านนี่ก็
เอาไปฝากทีละแสนอะ
ฝากทำไมทีละแสน เอาขุดหลุมฝังดินไว้ ตอนนี้ธนาคารมันชอบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันชอบหลอก ถ้ามีสัก 100 ล้านนี่ไม่ละ ไม่ละ
เนตันเจอเบอร์โทรที่มันไม่พูดอะไรเลยอะ ย่า เนตัน
ไม่พูดน้องก็วางเลยลูก มันไม่มีใครโทรหาเนตันนอกจากพ่อแม่นะจ๊ะ มันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เนตันก็เลยวางสายทันที
ใช่
เมื่อไม่ได้ยินเสียงใครพูดว่าเนตัน
จริง ใช่ เพราะไม่มีใครบอกว่าเนตันเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็นจริงๆ เนตันจะต้องได้ยินเสียงเรียก
แล้วก็มีเงินฝากในแบงค์ไหม
ธนาคารโรงเรียนมี แต่ธนาคารปกติไม่มี
<laughs> มันก็ไม่เอา เอาไปไม่ได้ธนาคารโรงเรียนเนี่ย แต่ธนาคารที่เราทำออนไลน์โอนกัน โอนกัน โอนปุ๊บ โอนปุ๊บ นั่นแหละ มันเอาเลยล่ะลูก หรี่แอร์หน่อยสิ หรี่เย็นแล้วเนี่ยลูก เย็นแล้วเนี่ย
ถ้าเรามี credit card นะย่าที่ข้างในนั้นมีเงิน50 ล้านอ่ะ
โอ้โห มีตั้ง50 ล้านเชียว
50 ล้านล้านอ่ะ
อือหือ
ล้านล้านเยอะกว่าทุกอย่างเลยนะ
รวยละสิ ครับ
แต่ถ้าล้านล้านล้านอ่ะล้านสามตัว
ครับ
เยอะโคตรอะแบบ
เหรอ
มีข้างในคือ50 ล้านล้านล้านนี่ย่าจะเป็นยังไง
โอ้ก็รวยรวยรวยสิเนี่ยถามน้องก่อนว่า คุณแม่สั่งน้องเรียนพิเศษหรือเปล่าครับ
สั่ง
อ๋อแต่น้องก็สั่งย่าว่าให้มารับ3 โมงครึ่งใช่ไหม
ชื่อสั่งพ่อให้บอกย่า
อ๋อ พ่อไม่บอกหรอกแต่ว่าย่าได้ยินน้องตะโกนบอกย่าย่ารับเนตัน3 โมงครึ่งนะครับ วันนี้แม่ก็ต้องไปรับเนตันที่โรงเรียนแน่เลยหรือว่าไง
อืม
อืมเอาไงดี